เอิงเอย เลิศล้ำอุดมการมุ่งมั่น สร้างสรรค์วิธีการทัน สมัย พัฒนาความคิดก้าวไกล นำความสดใส สู่มวล ชน ยืนหยัดขจัดสิ่งอายุธ ดับจุดอ่อนแอมัวมน กิจการสร้างชาติสร้างคน ยิน ยนใจคน ทั่ว ไป กว่าสามทศวรรษ ต่อสู้ เฝ้า ดูห่วงความเคลื่อนไหว เคียงข้างคอยเป็นกำลังใจ เชิดชูอธิปไตยมั่นคง พลังสังคมบ่มเพาะคนกล้า คนดีมีจรรยาเสริมส่ง คุณธรรมประจำจิตเจตจง ซื่อตรงมีคุณค่าสืบ ไป พิงราบขาวพราวเกียรติประดับฟ้า บินล้างท่องโลกกว้างใหญ่ ศักดิ์ศรีวิถีเจ้า ยังอีกไกล สดใส เถิดเจ้า นกสังคม เลิศล้ำปณิธานนกรุ่นใหม่ สู้ไปหมายกิจสง่าสม หยดเหงื่อจากนักสู้พระอังพรหม ฉโลมเถิดเพื่อสังคม ของเจ้าเอ๋ย
กว่า 34 ปีแห่งความภาคภูมิใจ 11 สมัยองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม กลุ่มนิสิตพรรคพลังสังคม มุ่งมั่น สร้างสรรค์ เพื่อมวลชน พร้อมแล้วกับการเป็นองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามสมัยที่ 12 ประจำปี 2556 ด้วยทีมงานคุณภาพทั้ง 18 คณะ ขอแนะนำผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งองค์การนิสิตประจำปี 2556 กิฟดำ นางสาวศิริลักษณ์พวงจันทร์ คณะเทคโนโลยี ตำแหน่งเลขานุการ โอ๊ต นายเอกชัยร่มเย็น วิทยาลัยการเมืองการปกครอง ตำแหน่งเหรัญญิก จูม นางสาวสวนีอบอุ่น คณะสาธารณสุขศาสตร์ ตำแหน่งสวัสดิการ ซีมอน นายวิรพลชัยสิงห์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ตำแหน่งอาคารและสถานที่ อัด นายอัตพลบุญญานุสิทธิ์ คณะการบัญชีและการจัดการ ตำแหน่งพัสดุ แชมป์ นายชนะประสิทธิ์คุ้มหะ คณะศิลปกรรมศาสตร์ ตำแหน่งศิลปวัฒนธรรม ต้า นายสิทธิศักดิ์ พรหมศรีแก้ว วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ ตำแหน่งบำเพ็ญประโยชน์ อ้อม นางสาวนิชายาณปลูก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ตำแหน่งนิสิตสัมพันธ์และวิชาการ ใบปอ นายวิทยาสิริเกต วิทยาลัยการเมืองการปกครอง ตำแหน่งข้อมูลและประมวลผล แพร นางสาวทติยารัตน์นันตเวช คณะสาธารณสุขศาสตร์ ตำแหน่งธุรการและประสานงาน เอ็กซ์ นายวันเฉลิมอินทโส คณะวิศวกรรมศาสตร์ ตำแหน่งนโยบายและแผน ฟอนายสุภชีพ ปิตฝ่าย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ตำแหน่งพิทักษ์สิทธินิสิต ตัว นายรัชตะโคตรศิลป์ คณะพยาบาลศาสตร์ ตำแหน่งพยาบาล บอม นายเกลิกฤทธิ์วงศ์คำจันทร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ ตำแหน่งพัฒนาองค์ความรู้ 1. นายณัฐพล วันสุทธะ วิทยาลัยการเมืองการปกครอง ตำแหน่งเทคโนโลยีและนวัตกรรม ฝน นางสาวอวัญญาแจ้งจิต คณะการบัญชีและการจัดการ ตำแหน่งพัฒนาคุณภาพองค์กร และขอแนะนำผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารทีมงานคุณภาพจากกลุ่มนิสิตพรรคพลังสังคม เก๋ง นายเทพเมธีทองคำมา วิทยาลัยการเมืองการปกครอง กล้า นายอานนท์ธรรมชัย วิทยาลัยการเมืองการปกครอง ปัว นายสุริยาเปไทยสงฆ์ วิทยาลัยการเมืองการปกครอง ปลาม นายศิรวัฒน์โชติเมืองปัก วิทยาลัยการเมืองการปกครอง เท่จัง นายจักรีพิมพา คณะการบัญชีและการจัดการ แพรว นางสาวแพรวไพลินห้วยทราย คณะพยาบาลศาสตร์ หมู นายสิทธิพรสุริวงศ์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ผังเมืองและนฤมิตศิลป์ จุ๋ม นางสาวจัญญาพรวงศรีแก้ว คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ผังเมืองและนฤมิตศิลป์ หมูแดง นางสาวสุปานีสิริโภคกุล คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ต่อ นายศิโรจน์กระอาจ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ แบงค์ นายไกรวิทย์ นรสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จอย นางสาวจีรันดา ศรีบานชื่น คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม จูหลิง นางสาวนิมิตสุดาดาเหล็ก คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม นบ นายมานพเผาชาลี คณะวิทยาการสารสนเทศ สต็อป นายธนบดีศรีมุ้ย คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ เหมียว นางสาวนิตยาสมชาติ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองและนฤมิตศิลป์ ขอแนะนำ นายจิรพัฒน์ยอดเนียม โฟก คณะแพทยศาสตร์ อุปนายกคนที่สอง โจ นายกฤษณะโสสาวัง วิทยาลัยการเมืองการปกครอง อุปนายกคนที่หนึ่ง และขอแนะนำผู้สมัครนายกองค์การนิสิตพรรคพลังสังคม ประจำปี 2556 แม่น นายอดิศรบุรินรัมย์ จากคณะการบัญชีและการจัดการ พร้อมด้วยพิธีกรคู่ขวัญสุดฮอต น้องมิวและน้องโหน่ง แห่งพรรคพลังสังคม